ครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ จะมาเสนอ อาหารแบบ อย่างกับบ้านห้อง
เออกลางๆครับกลางๆครับ
ฮะเออแบบแบบกลางๆหน่อยเนาะแล้วนี่มาให้เอลหากุ๊กเอกนะครับ ทำไก่ทรงเครื่อง
ไอ้ ครับ
นึ่ง นะครับ นี่วิธีลอกกระดูก
ต้องเลาะไปด้วย
อ่า ต้องเอากระดูกมันออก
นี่ครับผม
อ่า
ทีนี้
อ๋อ เราเอากระดูกมันออก
ครับผม
ตัวใหญ่เนาะ
อืม เดี๋ยวเราจะเอา เนื้อหมูเนาะ
ครับ
เนื้อหมู
น้องได้ไหมน้องได้
วุ้น อืม มันทำยากเลยนะครับ
ครับมันจะจ้านะผมจ้าหน่อยนึง
อืม
นี่
จ้ากับอัน
ที่เขาลอกไก่ครับผม
อืม อ่า ต้องเอาเหลือเหลือแต่หนังมันเนาะ
ครับ
หนังกับเนื้อ เนื้อไก่ เอากระดูกออกหมด
ครับผม
โอ้ทำไม่ง่ายเลยนี่นะ
อืม
อืม
ต้องลดถ้าแบบลดนี่มันก็จะฉีกมันจะฉีกแต่ฉีกน้อยไปยัง ครับ
อืม
นี่
อืม
จะจ้าไปไปเนี่ยผม
เนาะทำยากเลยเนาะ
อยากหน่อย
อืม
แต่เด็กๆก็กินได้นะโอ้แมงวัน
อืม
ครับวันนี้
ครับเลาะมาแล้วนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ อ่าจะบ่มีกระดูกเลยเนี่ยนะครับ นี่ก็เป็นขานะครับ เราเอากระดูกมันออก อืมเราจะเอายัดนะครับ ยัดเครื่องลงไป
อ๋อไอ้เป็นเลาะไว้อยู่แล้วคนเนาะ
อืม อืม
แต่ไม่เลาะ
อืม นี่นะครับ เลาะแล้ว
ไปไป
กระดูกมันออกหมดเนาะ
ครับ
อ่า เดี๋ยวเราจะยัดเครื่องนะครับ
นี่ผม เข้าไปนะครับ
เครื่องเข้าไปนะข้างในนะครับ เราจะไป นึ่งเนาะ
ครับผม
อืม โอเคครับ เดี๋ยวรอดูกุ๊กเอกนะครับ อืมทำยากมาละนะครับ นี่เป็นขา
อืม
เราเอา กระดูกออก เอาเหลือแต่เนื้อหนังนะครับ
อืม
โอ้นี่เชฟนะครับ อ่าแฟนคลับถามเป็นเป็นเชฟได้กอแต่นะครับ <laughs> ระดับเชฟ อาหารทำได้หลายอย่างครับ เกาหลีก็ได้ อ่า ขาทำง่ายเนาะ
ครับ
เออ นี่นะครับ เราจะไปล้างก่อนเนาะ
ครับสะอาดสะอาด
โอเคครับ หืม
ต้องเอาเนื้อออกนิดหน่อยครับผมเพราะว่า
อืมเลาะเนื้อมันออกตัวเนาะ
ครับ แต่ออกมาเยอะนะครับผมถ้าออกเยอะมันจะแบบอันนี้
เอาออกมาเยอะ อ่า เดี๋ยวเราจะยัดเครื่องลงไป
เอาหมูเข้าไป
โอเค เดี๋ยวมาดูวิธีการหมักเครื่องนะครับ ครับ นี่นะครับ เครื่องหมักจะมีรากผักชีเนาะ
ครับกระเทียม
กระเทียม แล้วก็พริกไทย
พริกไทยแล้วก็ที่ใส่คือใส่เกลือเกลือเม็ดครับ
อ๋อ มีเกลือเม็ดตัวนะครับ
ครับ
โอเคครับในช่วงเอกกุกเอกจะ โกกละ
ไม่อยากลงทุนมากค่ะ
ครับเครื่องหมัก อ่า เดี๋ยวเราจะมีหมูบดด้วยนะครับ บดแล้วเราจะเอากระเทียม
ก็ขอเปิ้นนั่นนะ อืม
รากผักชีนะครับกับพริกไทยนะครับ
หรือว่าหรือว่าผู้จัดการผู้
นี่นะครับ
จัดการก็เนาะ
เข้าไปซับ
ผู้จัดการก็ที่เป็นอันนี้
เลย
คนที่อยู่ฝ่ายการเงิน
อ่าเอามันทั่วๆนะครับ
แล้วหมูฮู้จัก
อ่านี่นะครับ
เน็ตกับบดีอันทำมาอู้เรื่องเงินออมมันบอก
คลุก ให้เข้ากัน
เจ้า
ไม่เคยกินแล้วเลยอันนี้เนาะ
อืม
อันอยากจะออมให้ป่อเปลี่ยนใจละ
จะได้ก็
อืม
เอออยากจะย่างให้ป่อดีกว่า
ป่อเยอะแต่ใด ป่ออยู่
ทุนประกันตัวนี้ถ้าเป็นอย่างไปนี่จะได้นะเจ้าถ้า
ครับนี่นะครับเข้ากันละ
ก็แล้ว
ป้นสองปี
เดี๋ยวจะเรามีวุ้นเส้นด้วยนะครับ
ก็แล้วแต่ว่าเขาจะเอาทุนห้าหมื่นทุนแสนแถมแถมทุนประกันชีวิตเหมือนกัน
<laughs> ครับมีวุ้นเส้นด้วยนะครับ
แต่ถ้าจะเอานะก็ต้องรอพ้นสองปีไปหนาลูกเก้าแล้ว
ใส่วุ้นเส้น
และระหว่างที่รอพ้นสองปีเขาต้องเสียเบี้ยทิ้งไปอ่ะ
ซอย
อืมอืมบ่อยากแนะนำ บ่อยากแนะนำ
ซอยมันละเอียดหน่อยเนาะ
ครับเล็กน้อยผม
อ๋อต้องเสียเบี้ยฟรีทิ้งไปสองปีนะเพราะเบี้ยไอตัวตีตัวนอนโรงพยาบาลอ่ะตัวนั่นจะเป็นเบี้ยทิ้งนะเหมือนเขา
อืม อืม ครับ
เจ้า
ต่อพรบรถเครื่องรถยนต์เขาเนี่ย
เดี๋ยวอืม
อ๋อเจ้าเจ้า
กะ
นี่นะครับสูตร
อืม
นึกออกละ
อืมแต่ตัวนี้จะเป็นเงินออม
แต่ถ้าปนสองปีไปแล้วก็ดีแล้วเนาะ
ไก่นะครับทรงเครื่อง
ร่วมสองปีไปถ้าเกิดว่าเปิ่นมาสบายเจ็บป่วยเมื่อยไข้อีเนาะ
พริกไทยใส่หน่อยไก่ทรงเครื่องนึ่งนะครับ
เจ้า
นะครับเลาะกระดูกออก
บอกว่าจะ ยังก็ตามว่ารับก็จ้างในกรณีก็จะถ้าหมอเปิ่นบอกว่า
ต้องใช้เวลาเนี่ยนะครับ เราจะเอาเครื่องนะครับที่เราทำ
คือนอนโรงพยาบาลอีเนาะ
ยัดเข้าไปนะครับแล้วเราจะไปนึ่ง
คือนอนดูอาการก่อนเติมน้ำเกลือใกล้อย่างใกล้เนาะก็ได้คืนละห้าร้อย ตัวนี้นะแถมทุน
ตัวนี้
สองสองช้อนชา
ประกันชีวิตดีกว่า
เนาะ
กาแฟ
อ่าเ
อืม
นะครับ
กลือประมาณ
แล้วเงินออมนี่ยังไงนี่ยัง
สองจ้อนกาแฟนะครับ
เงินออมนี่จะได้กันกันเนอะ
อืม
ถ้าเป็นเกลือเม็ดเนาะ
ชอบดื่มเนี่ย
อ่าเป็นเกลือ
ได้
ตัวเนี่ย
เม็ดเนาะ
ขายดี
ครับถ้าหรือว่าจะเป็นเกลือเกลือป่นไอโอดีนได้ผม
ตัวนี้ขายดี ดีสำหรับใน
อ๋อเกลือป่นไอโอดีนก็ได้นะครับ
หมู่บ้านอ่ะในเวลาคนเขาไปก็เขาก็จะทำที่กับหมู่บ้านมาบ้านหนึ่งไปที่ต่อตับมาหลวงกันประธาน
อืมครับกุ๊กเอกแนะนำ <laughs> ครับนี่นะครับมีวุ้นเส้นนะครับหมูบด เอามาซับ ใส่กระเทียมใส่รากผักชีนะครับครับ ขยำแบบนี้นะครับให้มันเข้ากัน เดี๋ยวเราจะมาทำเราจะเอาไป นึ่งเนาะ
ครับผม
อืม
ถ้ามาถึงตัวนี่บอกถ้านี่นะ
โอเคครับผม
อันนี้นี่นะเป็นกรมธรรม์มาส่งมอบ
โอเค อืมนะครับ
คือนับหนึ่ง
สีมันเข้าเข้ากัน
มันก็ว่าเป็นกรมธรรม์มาส่งมอบคือของสิบห้าวันนอนหนักหลังจากทำด้วยกันละสิบห้าวันสิบ
เอกบอก
ถ้าเป็นข้าวโพดมันจะมันจะได้รสชาติ
ห้าวันนับถึงสิบห้าวันละกรมธรรม์มาส่งมอบ
อืม
อ่าให้เริ่มนับหนึ่งเมื่ออันนี้มันถึงสองปีเนาะ
ครับ
อืมกุ๊กเอกนะครับเก่งจะแตะ
เกิดว่าในระยะเวลาสองปีน่ะก็เป็นดีดีมีชีพแบบเป็นอย่างเนาะก็พ้นเงินของบริษัทไปละมันก็
อืม อืมนะครับ
เราหลังจากพ้นไปก็ถ้าเป็นเป็นอย่างขึ้นมาก็ได้เลยหนึ่งแสนบางที
อ่าโอเค
น้ำจิ้มมา
ก็แปลว่าถ้าเกิดว่าพ้นสองปีไป
<laughs> ครับเดี๋ยวกุ๊กเอกจะแนะนำน้ำจิ้มนะครับมีอ่ามีอย่างพ้องนะครับโอ้ยน้ำจิ้มแต่ละอันนี้ต้องมาคลุกเข้าอ่ะอันเริ่มจากนี้เลยครับ
เนาะเปิ้นไปเป็นอะไรอย่างตอนที่สองปีห้าเดือนหกเดือนอีเนาะ สองปีนี้พ้นไปละเนาะมันตายไปห้าเดือนหกเดือนนี่เนาะ
อันนี้เอ่อพริกขี้หนู
เปิ้นเป็นอย่างขึ้นมาถึงได้
พริกขี้หนู
ซอย
หนึ่งแสน
ซอยครับผม
แล้วถ้า
แล้วก็หอมแดงซอย
ยังไม่ถึงสองปี
หนึ่งซอยนะครับ
อันนี้ขิงนะครับ
เตื้ออะเงินออมเขาไปคืนเขาก็
ขิงนะครับ
คืนหมดเลย
กระเทียม
กระเทียม
สับ
อันนี้
นะครับ
นะฮะ
มันจะดีกว่าตัวนั้นเนาะ
เต้าเจี้ยวนะครับ
ใช่ เพราะว่าไอ้ตัวนี้จะได้
เต้าเจี้ยว
ซีอิ๊วดำ
คืนทุกบาททุก
เจี้ยว
นะครับ
สตางค์ถ้ามันจะ
ดำครับ
น้ำมันหอยนิดนึงน้ำมันหอยนะครับผม
เบี้ยทิ้ง
อันนั้นมันหอย
อืม
ครับอันนี้เอ่อน้ำมันงา
ตัวนี้นะ เกิดว่าถ้าปอเปิ่นบุญเปิ่น
น้ำมันงาครับ
ครับน้ำมะนาว
มีอยู่ไปถึงสองปีตามเงื่อนไขบริษัทเนาะเพราะเปิ่นได้พา
น้ำมะนาว
น้ำตาลนะครับ
มาก่อน
น้ำตาล
แล้วเป็นลูกเก้าแหมเนาะ
ครับ ย่างคือเป็นซีอิ๊วขาว
อืม
อ๋อซีอิ๊วขาวตรงนี้เห็นไหมครับ
ตัวเนี้ยคือก็คือเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยก็
โอ้ นี่แหละครับสูตรน้ำจิ้ม
ก็ฝากมาด้วยกัน
ไก่ทรงเครื่องนึ่ง
ก็ฝากมาด้วยกันปีหนึ่งเจ็ดพันสี่ต่อเปิ่นอ่ะย่ำเขาย่ำกันฝาก้ปีที่สองเตื้อเปิ่นเป็นอย่างไปอย่างก่อน
แล้วมาย่างครับเนาะ โอ ย ครับครับกุ๊กเอกเก่งๆแตะ
ก็ได้เจ็ดพันสี่เนี่ยคืนทุกไป
ครับเดี๋ยวเราจะยัด
อืมบริษัทมาเอาสักบาท
นะครับเนื้อนี่นะครับลงไปในปีกไก่น่องไก่นะครับ
บายึดเงินเขาสักบาทคืนทุกบาททุกสตางค์เขาฝาก
อืม ถึงมันแล้วใจนะครับซีอิ๊วขาวเออ
ครับผม
แล้วเรารักษา บาท
อืมครับ
เดือนหกร้อยบางทีเขาออกสมาชิก สมาชิกตี เป็นเดือนเนี่ยเส้นหนักอะ
มันเข้ากันเนาะ
ครับ
อืม
ของสหกรณ์เดือนหกร้อยเนาะ
อ่ะ
แล้วก็บางทีก็บัน
ถ้าเป็นอย่างมานี่เซ็ได้เท่าไหร่สักคน
แสนจ้ะ
แสนหนึ่งเราจะทำได้ก็แสนอะไร
แสน น่าจะแสนหมื่นนะเจ้า
อันนี้อันอันนี้ครบ
อืมโอเค
หยิบไปเนาะ
สายไปได้หมดอันแต่ตัวเนี้ยสามารถหยุดได้
ครับอ่านี่เขาจะ
หยุดเอาเงินที่เขาฝากไปได้สมมติเขาฝากมาสิบปีสมมตินะ
นะครับ ยัดไส้ละ
เจ้า
สมมติเขาฝากมาห้าปีสิบปีกะเราจะหยุดเอาเงินคืนก็ได้
เครื่องที่เขามักนะครับ
อ๋อ
หยุดปิดบัญชีเหมือนธนาคาร
ใส่นี่
อืม
อืมนั่นเนาะ แต่ถ้าระวังถ้าน่ะพ้นสองปีไปถ้าเปิดเปลี่ยนมาอย่างได้แสนเลย
เออนี่นะครับนี่เป็นปีกนะครับ เลาะกระดูกออก
ตัวนี้นะ
เจ้า
อืมแต่ถ้าตัวสากลนั่นเนาะถ้าเราส่งไปเราก็ได้แสนเลยอะ
อืม
แสนเลย
อืม
อืม
เสียบเข้าไป
ตัวสากลนั่นนะ
อ่ายัดเข้าไปนะครับให้มันทั่ว
อันนี้ตัวเนี้ยหรือเขาเน้นความคุ้มครองแต่แบบเน้นเงินปันผลแต่เบี้ยถูกกว่านี้
อืม สูตร
มี
ไก่
เดี๋ยวคิดเถอะเพราะมันมีสักอย่าง
ทรงเครื่อง
ครับ
นึ่งย่าง นึ่งแล้วมาย่างกันเนาะ
ครับย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาให้ละเอียด
อ่ามันนึ่งแล้วต้องมาย่างให้มันกันนะครับโอ้โหคุณเองในละเอียดแต่แต่
กระดาษ
อย่างเกลือ
กวนแล้วเนี่ยก็เสียงมันหลายกลุ่มก็ <laughs> ก็จะได้กินนี่เนาะ อ่าใจะเย็นหน่อยนะครับเอาแบบสูตรแบบ
เน้นความคุ้มครองดีกว่าเพราะปอเป็นอายุหกสิบสี่อยู่
สุดยอด อ๋อนี่นะครับโอเคครับเราจะ
เนาะ คงว่าอีอ่ะแต่เขายุดอ่ะ
นี่นะครับเราจะใส่มันหมดเลยอ่า
ยุดแล้วเน้นความคุ้มครองอ่ะ
เอาคุณเอกยกกันก่อน
หมายว่าจะโอ
อ๋อ
อืม
ก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยว
มือมันค่อยนิ่มแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ครับ
<laughs> อืม อืมนี่นะครับเป็นส่วนของขามันนะครับลอกกระดูกออก แล้วก็ยัดเข้าไป
นี่ผม
อ่า
เอาใจ ใจยาไอ้ใจอย่างก็ใจ เชือกหรือว่าใจ
อืมอืม
เพราะว่าเดี๋ยวไม่จิ้มฟันก็ได้
เออไม่จิ้มฟันเนาะ
ครับเพราะว่ามันจะได้ปะต้องเวลานึ่งมันได้แตก
อ๋อครับครับ
นั่นครับ
ต้องใจไม่ปีจิ้มฟันปิดไว้ กระลัดไว้
ครับผม
<laughs> กระลัดเมืองได้เมืองว่ะอืมนะครับยัดไปเรื่อยๆ ครับนี่ก็ยัดไว้หมดแล้วนะครับ
เกิดเป็นล่มจ้ำตั้งเอง เขาเป็นจีหู้มันก็
เราจะเอานึ่ง นะครับผม
การว่าคนเขาจะ
ขั้นตอนต่อไป
ถ้าเขาจะเป็นอะไรอย่างเขาถอนมาได้อย่างไรเขาจีหู้มันก็อ่าตัวตรงเนี้ยเกิดว่าตัวฟ้ามาสองปีเนาะ
แต่ว่า นี่นะครับถ้ามัน เป็นดูแบบนี้เราต้องเอาไม้จิ้มฟันนะครับ อ่าทิ่มทิ่ม
ตกอยู่หมื่นสอง
บ่ให้มันรั่วเวลานึ่งบ่ให้มันแตกนะครับผมครับ
เนาะแต่ตัวนี้ขึ้นอยู่หมื่นแสนเนี่ย แต่ถ้าครบสัญบาท
อืมนี่นะครับไม่จิ้มฟัน
ตัวนี้นะ อ่า ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยจะเป็นแบบอ่า
อ่าสอดสอด บ่ให้มันรั่วนะครับเวลาเรานึ่งมันจะแตก
ทับปันผลเนาะ
อ่านี่นะครับ
ยี่สิบทับยี่สิบเนาะ
อ่าเนี่ยครับเสียบเข้าไป
อันนี้
อืมนะครับ
อ่า ตัวเนี้ย
นะครับเราจะนึ่งนะครับผมโอเค
ตัวเนี้ย ถ้าครบเก้าสิบเก้าปีปอเปิ่นอยู่ในเปิ่นยังมีเนาะเป็นหยังได้เงิน
เดี๋ยวรอดูนะครับสูตรกุ๊กเอก ครับตอนนี้เราเอามานึ่งนะครับ
สามพันหนึ่งร้อยหกสิบบาทเนาะ
โอ้ฟังไปไหน
ตัวนี้นะ
อืมไก่ทรงเครื่องนึ่ง ไก่ยัดไส้เนาะ
ครับผมใส่ใส่
เออไก่ยัดไส้
ครับ
นึ่ง
สามพัน
เออครับเดี๋ยวจะรอนะดูนะครับ
ตัวสูงเรื่องนี้เนาะเจ้าเนาะจ้าที่
ถ้ามันสุกอืม อ้าวครับตอนนี้เราจะทำน้ำจิ้มนะครับ
เขาก็ได้เลย
แต่แน่
เนาะ
สูตรไก่
ถ้าออมไว้เรื่อยๆปีที่สามปีที่ห้า
ยัดไส้
ครับ
มันก็ดีเนาะเจ้าเนาะ
อ่าใส่อย่างพ่องอ้าบอกเลย
ดีค่ะได้เงินเขาได้เงินกันตลอดแล้วเขาเอาออกเขาเก็บสะสมไว้ให้เนาะ
ตอนนี้ใส่พริกพริกซอยนะครับ
ครับพริกซอย
แล้วแต่ความชอบน่าจะเผ็ดจะเผ็ดจะอ่อนเผ็ดเนาะ
เอาไว้ให้ลูกเขานั่นน่ะอืม
อ่าอ่า
เออเขาเอาให้ลูกไปตุ้ยนะกะอืม
วันหน้าเพิ่นอาจจะแงะตัวเก่านี่นะเดี๋ยวนี้มันแงะเตือ
ครับ
เป็นอย่างเนาะเอาให้
ประกันมากอยู่
หอมแดง
พ่อก่อนเนาะ
ครับผม
พ่อ
จ้ะ
หอมแดง
ก่อน
มันพอก่อน
ซอย
พ่อก็เหมือนกับ
ขิง
ขิง
เฮานั่นนะว่าเฮารับ
อ่าขิง
หนึ่งช้อนชาเนาะกะเนาะ
ผลประโยชน์ พอเฮาให้พ่อเขาก็พูดรับผลประโยชน์อ่ะ
อ่าอ่าขิงอ่า
ซีอิ๊วดำนะครับ
ครับซีอิ๊วดำ
นิดนึง
อ่าซีอิ๊วดำ
ครึ่ง
เขาลูกวัน
นิดเดียว
ครับครึ่งช้อนชาผม
ครึ่งช้อนคือกึ่งช้อนช้านะครับ
ได้เนาะเจ้าเนาะ
ครับผม
ได้กะเจ้าได้กะ
อืม
ลองอันเดียวไป
เดี๋ยว
เต้าหู้
เก็บ
เออ
เต้าเจี้ยว
อันนี้ก่อน
เต้าเจี้ยวเออ
เต้าเจี้ยวครับผม
คือพอก่อนเนาะ
เต้าเจี้ยวอ่ะ
ครับ
มันก็จะดีๆเนาะมามันอัน
หนึ่งช้อน
อืมหนึ่งช้อน
นี้กับเฮาก็มันคุ้มกับที่เฮาเนี่ยก็
ใช่
เทียม
แม่นแม่น
เออเฮาเฮาต้องการอย่างนี้เนาะเจ้าเนาะ
กระเทียมนะครับกระเทียมซอย
อืม
ครับผม
อ่า กระเทียมซอย
มันหอย
มันหอย
หนึ่งช้อนชาเหมือนกันนะ
อ่าหนึ่งช้อนชา
น้ำมันงา
น้ำมันงา
หนึ่งช้อนชา
หนึ่งช้อนชา อืม
น้ำมะนาว
น้ำมะนาว
หนึ่งช้อนโต๊ะ
ลูกไปยังหนังเลย
หนึ่งช้อนโต๊ะ
ยังเสียง
ยังนะเนาะอืมจะพออีกอะมูจะได้ก่อนเนี่ย
อืม
อ่า
ตาล
น้ำตาลทราย
ครับผมหนึ่งช้อนโต๊ะ
หนึ่งช้อนโต๊ะ
ครับ
อ่า
ไม่ยกกระเจ้า
เจ้าเดี๋ยวก่อนหนูเอาอู้กันนะกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดพอกันเลยกัน
อืม ซีอิ๊วขาวเหรอ
ครับซีอิ๊วขาวเป็น
อืม
ไม่เป็นไร
ซีอิ๊วขาวเนี่ยก็
นะเครื่องหอมหอมเนาะ
อืม
ประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะ
ครึ่งช้อนโต๊ะอืมซีอิ๊วขาว
ดูเหมือนว่าเราจะต้องใส่
อ่านี่นะครับ
เหมือนว่าเราจะต้องใส่ถั่วดินเนาะ
น้ำจิ้ม
นะ
ไก่ยัดไส้
พอท่าทางอ่ะ
ครับ
จะได้แล้ว
เครื่องปรุงเนี่ยเจ้า
อืม
อืมจะได้เหรอ
น่าจะใส่ถั่วดิน
โอเคโอเค
ใส่หนานะมันติดหอมเนาะซับละเอียดเนาะ
จ้ะ
อืม โอเค
ลูกซักผ้ากันนะ
อืมจะให้เปิดน้ำไว้
กันบ้านลูกกันนะ
อ้าวนี่ได้แล้วเนาะน้ำจิ้มเนาะ
นี่ค่ะขันบ้านมีคนตรงนี้ค่ะไวมาค่ะ
เนี่ยไหนก็จะ
อ่า เดี๋ยว โอ
เอ้อลูกชายแอมแล้วก็ไอออกแล้ว
ครับ อืมตอนนี้สุกเลยนะอืม
ครับซุปมันจะมันซุปซุปมัน น่ะมันแตกนะครับ
อืมมันแตกหน่อยเนาะ
ครับ
มันเป็นอย่างเดียวเขา
ถ้าจริงอยากให้ไฟไฟอ่อนๆ
เออไฟอ่อนๆก่อนนึ่งนะครับครับเดี๋ยวเขาจะเอาไปย่างเหมือนกันนะครับ
ซื้อหัวแก๊สใหม่
<laughs> วิธีนักขนาด
ซื้อหัวแก๊สใหม่เปลี่ยน
สองชั่วโมงนะเจ้า
เออครับ
แก๊สหน่อยแก๊สเล็กนี่ค่ะ
ถ้าไปทำกินนี่
<laughs> ใจเวลาเลยนะครับถ้าของมันล้ำ
ค่ะ
ป้าหน้าบ้าน
การลงมาก่อนฝน
นี่นะครับ เราจะเอาไปย่างเหมือนกันนะครับ
เอาแก้วนี่นะ
<laughs> สูตรคุกเอก
พอแล้วลูกบริใส่น้ำแข็งนะ
โอ้วิธีเยอะใจเวลาหน่อยนะครับ
แอล
<laughs> ทำตัวเองเนาะ
ครับผม
เออใจเวลาหน่อยนะครับกินของล้ำ อ่านึ่งเสร็จแล้วเอาไปย่างเหมือนกันนะครับ
เอาวางบนเขียงเอาวางวางหลุมน่ะ วันใหม่
ครับนี่นะครับเอามาย่างเตาถ่าน
วันใหม่ จ้า วันใหม่
แล้วกัน
หม้ออืม
ครับเอ๊ะด้วยกันดีกว่าครับ
ครับ
นี่นะครับกุ๊กเอกกำลังย่างนะครับ
เดี๋ยวใส่ที่เดิมอ่ะ
ไก่ทรงเครื่องที่เขานึ่งกี้เนาะอืมโอเค
ใส่ถุง
อืมนี่นะครับ
ที่มันจะแห้งมันจะเนี่ยผม
อืมย่าง นี่นะครับ
มันมีกลิ่นหอมไหมเนาะ
อืมมันมีกลิ่นหอม
หอมไหมกิน
น้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาซอยอืม
เนี่ยกะ
อืมนี่นะครับไก่ยัดไส้เจ็บปีกกับน่อง
อืมเนาะ นี่ก็ใส่จิ้นนักสักหน่อยเนาะเนี่ยเนาะ
หอมหอมอืม
เอามาให้มันพ่อมันเปิงเหมือนแดง
อ่าครับกุ๊กเอกจะหั่น ไก่ทรงเครื่องนึ่งย่าง
แบ่งเดี๋ยวแบ่งไปให้ละเด็กๆตัว
อืม
อืม
สุดยอดเนาะ จากพิถีพิถันแต่กุ๊กเอกเขาเนี่ยนะเก่งแต่นะครับ แฟนคลับถาม จังแม่นเชฟแต่ว่า <laughs> ของแต่เลยนะครับนี่นะ โอ้โหสุดยอด ครับตัวนี้ใส่จานมา
ก็หอมกันเนาะอืมเนาะหอมกัน
โอ้ สุดยอด
อืมสีงามงาม
อืมไก่ ยัดไส้
อืม
เอาน้ำจิ้มครับเอาน้ำจิ้มเอาน้ำจิ้มครับ
อ่า นึ่ง อ่าแล้วก็ย่างกำก่อนนะ
เอาเอา
น้ำจิ้ม
นี่นะครับน้ำจิ้มที่กุ๊กเอกทำไว้
อืม
โอ้เครื่องนักแต่นักกว่า <laughs> เนาะอ้าวตอนนี้เราถึงวิธีการชิมละอืมใครจะชิมก่อนตรงนี้หมอ
เอาก็เลยเจ้า
<laughs> เออนี่ผู้ช่วยกุ๊ก <laughs> อ่า อ่ะปัญญาเดี๋ยวชีวิตคนบ้านนอกจะจิ้มพอคนแรก
ตากผ้าตากอย่างแล้วกัน
อ้าวจะชิมดูนะครับ
รับเลย
ไก่ยัดไส้ นึ่ง นะครับแล้วมาย่างกันนะครับเพิ่มความหอม จิ้มนี่กับกุ๊กเอกนะครับ โอ้เครื่องสปะ เหี่ยวน้ำมันงาดอกเจียว อืมลองทำเถอะ อืม สุดยอดแต่แต่เลย มีตึงหมูบด วุ้นเส้น ยกนิ้วของเลยกุ๊กเอกนี่สุดยอด
ตกมันตรงเสียงด้วยผม
อืม ครับกุ๊กเอกจะจิ้มพอฝีมือถูกเกา น้ำจิ้มนี่ล้ำล้ำเหรอมันหอมน้ำมันงาเนาะ อืม
ครับผม
นะสุดยอดเนาะ
มามากันเจ้า
อืมใจวิทย์
อ่าพอแล้วพอแล้ว
มัน
พิธีรีตองหน่อยนะครับใจเวลาหน่อยแต่ว่าอร่อยสุดยอดเลยนะครับ
นี่สำหรับดาบยันเวลานั่งก็จะได้
ทำมือละอ่อนกิน
ง่ายดีเนาะ
ล้ำล้ำ
เอาง่ายดี เอาต้องมาล้างแก้วนั่นที่บ้านนะ
อืม
เออตักใส่นี่ก็ได้เราง่ายดีต้องไปจานเยอะ
อืม อันนี้ก็ขอบคุณนะครับน้องนี้
ต้องไปจาน
อืม แฟนกุ๊กเอกขอบคุณกุ๊กเอกด้วยอืมขอบคุณ
รอบหน้ามาทำสเต็กกับไอ้ไก่ต้มน้ำปลานะผม
เออสเต็กเนาะ
รอบ ครับ
เออสเต็กกุ๊กเอกบอกไงดี
ง่ายได้เลยผมจะจะปลาปลา
ครับเป็นได้บอกครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอก ก็ได้เอาสูตรไก่ ยัดไส้ เนาะหรือว่าไก่ทรงเครื่อง
ครับ
อ่าเขานึ่งแล้วมันมันย่างกันกับน้ำจิ้มแบบสุดยอดเลย เป็นไงบ้างครับชอบกว่าครับ ชอบกดไลค์นะครับ ถ้าใช่คือกดแชร์นะครับ และอย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตามมากับชีวิตคนบ้านนอกด้วยนะครับขอบคุณครับ
จ้ะ
กุ๊กเอกสุดยอดเก่ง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 
ใส่เก่งนะ
อืม